ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พ่อค้า ผู้ประกอบด้วยองค์สามประการ ย่อมถึงความมีโภคทรัพย์มากมายเหลือเฟือไม่นานเลย องค์สามประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พ่อค้าในโลกนี้ เป็นคนมีตาดี หนึ่ง มีธุระดี หนึ่ง ถึงพร้อมด้วยบุคคลที่จะเป็นที่พึ่งได้ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พ่อค้าชื่อว่าเป็นคนมีตาดีอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พ่อค้าในโลกนี้ ย่อมรู้สิ่งที่จะพึงซื้อขายว่า สิ่งที่พึงขายนี้ ซื้อมาเท่านี้ ขายไปเท่านี้ จักได้ทุนเท่านี้ มีกำไรเท่านี้ ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพ่อค้าชื่อว่า เป็นคนมีตาดีด้วยอาการอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพ่อค้าชื่อว่ามีธุระดีอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พ่อค้าในโลกนี้ เป็นคนฉลาดที่จะซื้อและขาย สิ่งที่ตนจะพึงซื้อขาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พ่อค้าชื่อว่าเป็นคนมีธุระดี ด้วยอาการอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพ่อค้า ชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยคนซึ่งจะเป็นที่พึ่งได้อย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพ่อค้าในโลกนี้ อันคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีผู้มั่งคั่งผู้มีทรัพย์มากมีโภคะมาก ทราบได้เช่นนี้ว่า ท่านพ่อค้าผู้นี้แลเป็นคนมีตาดีมีธุระดี สามารถจะเลี้ยงบุตรภรรยา และใช้คืนให้แก่เราตามเวลาได้ เขาต่างก็เชื้อเชิญพ่อค้านั้นด้วยโภคะว่า แน่ท่านพ่อค้าผู้สหาย แต่นี้ไป ท่านจงนำเอาโภคะไปเลี้ยงดูบุตรภรรยา และใช้คืนให้แก่เราตามเวลา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพ่อค้าชื่อว่า เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยบุคคลซึ่งเป็นที่พึ่งได้ ด้วยอาการอย่างนี้ แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพ่อค้า ผู้ประกอบด้วยองค์สามประการนี้แล ย่อมจะถึงความมีโภคะมากมายเหลือเฟือไม่นานเลย ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรมะสามประการฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมถึงความเป็นผู้มากมูลไพบูลย์ในกุศลธรรมไม่นานเลย ธรรมะสามประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีจักษุ หนึ่ง มีธุระดี หนึ่ง ถึงพร้อมด้วยภิกษุพอจะเป็นที่พึ่งได้ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุชื่อว่า เป็นผู้มีจักษุอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุชื่อว่า เป็นผู้มีจักษุอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุชื่อว่า เป็นผู้มีธุระดีอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรม เพื่อความถึงพร้อมแห่งกุศลธรรม เป็นผู้มีกำลังมีความบากบั่นมั่น ไม่ทอดทิ้งธุระในกุศลธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุชื่อว่า เป็นผู้มีธุระดีอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุชื่อว่า เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยภิกษุพอจะเป็นที่พึ่งได้อย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ เธอเข้าไปหาภิกษุ ผู้เป็นพหูสูต เรียนจบคัมภีร์ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกา ตามเวลาแล้วไต่ถามสอบสวนว่า ท่านผู้เจริญ พระพุทธพจน์นี้อย่างไร ความแห่งพระพุทธพจน์นี้อย่างไร ท่านเหล่านั้น ย่อมเปิดเผยธรรมะที่ยังไม่เปิดเผย ย่อมทำธรรมะที่ยังมิได้ทำให้ตื้นแล้วให้ตื้น และย่อมบรรเทาความสงสัยในธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งความสงสัยมิใช่น้อยแก่ภิกษุนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุชื่อว่า เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยภิกษุพอจะเป็นที่พึ่งได้ อย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรมะสามประการนี้แล ย่อมถึงความเป็นผู้มากมูลไพบูลย์ในกุศลธรรมทั้งหลายไม่นานเลย